อุ้ยทำไมหนาวอย่างนี้คะทุกคนหนาวมาก แต่เมื่อกี้เพื่อนๆก็บอกว่าไม่ค่อยจะหนาวอะไรขนาดนั้นนะแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราอะหนาวมาก มันมีสาเหตุนะทุกคนไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยเป็นคนขี้หนาวหรือว่าหนาวกว่าคนปกติเนี่ยมันอาจจะแฝงโรคอะไรอยู่ก็ได้ อาการหนาวหรือว่าขี้หนาวของเราเนี่ยนะคะ จะบอกว่ามันอาจจะเกิดจากศูนย์ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะคะไฮโปทาลามัสนะคะที่อยู่ในสมองเนี่ยเกิดความบกพร่องค่ะ จากอายุนะคะที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ หรือความหนาวของเรานะคะ อาจจะเกิดจากภาวะโภชนาการนะคะที่ไม่เหมาะสม เราได้รับโภชนาการที่แบบไม่เพียงพอต่อร่างกายทำให้มีระดับไขมันเอยระดับกล้ามเนื้อเอยนะคะ ที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือความหนาวนะคะ อาจจะเกิดจากภาวะสุขภาพของเราที่ไม่ดีอะค่ะ จึงทำให้เราหนาวกว่าคนอื่น ซึ่งมันบอกโรคได้นะคะ ซึ่งอาการหนาวง่ายนะคะ ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากดังนี้ค่ะ 1. ก็คือภาวะโลหิตจาง หรือว่าภาวะเลือดจาง หรือว่าเรียกว่าอะนีเมียค่ะ เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ได้เพียงพอที่จะลำเลียงออกซิเจนนะคะ เพื่อไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายค่ะ ข้อ 2 ความหนาวของเรานะคะ อาจจะเกิดจากภาวะที่มีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำค่ะ ซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ เป็นฮอร์โมนที่สำคัญของร่างกาย ที่จะควบคุมระบบเมตาบอลิซึมนะคะ หรือว่าควบคุมการเผาผลาญสารอาหารต่างๆของร่างกายของเรา เพื่อที่จะแปรเปลี่ยนนะคะ ให้พลังงานกับร่างกายของเราค่ะ หรือเรียกว่าภาวะไฮโปไทรอยด์ค่ะ ข้อ 3 นะคะ อาจจะหนาวจากการที่มีความผิดปกติของหลอดเลือดของเราก็ได้ค่ะ คือแบบมีภาวะที่แบบหลอดเลือดมันหดตัวได้ง่ายกว่าปกติทำให้เราหนาวกว่าคนอื่น ปลายมือปลายเท้าก็จะแบบหนาวเย็นได้ง่าย ข้อ 4 อาจจะหนาวกว่าปกติจากที่คุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวานก็ได้นะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ เขาก็จะมีอาการของปลายประสาทอักเสบ จะส่งผลนะคะ ให้มือแล้วก็เท้าของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ มีแบบการเย็นกว่าปกติอะค่ะ ข้อ 5 คุณอาจจะหนาวเย็นมากกว่าปกติ เพราะว่าคุณนะผอมมากค่ะ BMI ก็คือน้อยมาก
BMI หรือดัชนีมวลกายค่ะ คำนวณได้จากน้ำหนักตัวนะคะ เป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงของเรานะคะ เป็นเมตร คูณด้วยส่วนสูงเป็นเมตรค่ะ หรือว่าส่วนสูงกำลังสองนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแนนน้ำหนัก 54 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็แนนสูง 163 เซนติเมตรค่ะ ก็ 54 ตั้งเลยนะคะ แล้วก็หารด้วย 1.3 ยกกำลังสองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 20.38 ค่ะ แปลผลออกมานะคะของแนนนะคะ อยู่ที่ปกติสมส่วนค่ะ เพื่อนๆลองคำนวณกันดูนะคะ จะได้รู้ดัชนีมวลกายของเราค่ะ
ร่างกายผอมเกินไปนะคะทำให้มีไขมันน้อยเกินไป ระบบการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยก็ทำงานน้อยลง ก็เลยทำให้คนผอมมากๆเนี่ยหนาวกว่าคนทั่วไปยังไงนะคะ เอารู้อย่างนี้แล้วนะคะ ลองสังเกตตัวเองสิคะว่าเราเนี่ยหนาวจากอากาศสภาพอากาศที่มันหนาวเย็นจริงๆ หรือว่าเราหนาวผิดปกติจากมีโรคต่างๆมันแฝงอยู่หรือเปล่าแล้วเราไม่รู้หรือเปล่า ต้องรีบไปพบแพทย์กันนะคะทุกคน และคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะหนาว